สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม วันนี้ออกมานอกสถานที่นะครับผมก็ ผมจะใช้ ทุกช่วงเวลานะครับที่ เอ่อว่างและมีโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่นอกสถานที่ แบบนี้นะครับ เพื่อจะ อัดคลิปนะครับ เพื่อให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามรับชมนะครับ ติดตามบอยซังชวนยิ้มทุกๆคลิปนะครับ ก็ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ กับทุกๆคลิปที่ทำให้ ผมได้มีโอกาส ต่อสู้กับการ เอ่อ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ที่ จะเดินหน้าต่อไปกับการอัดคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปต่างๆนะ แต่ตอนหลังๆมาเนาะเป็นคลิปพูดคุยนะครับ คุยคนเดียวนะฮะ เอ่อก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ทุกๆคลิปนะ แม้กระทั่งกับการนั่งพูดนั่งคุยแบบคนเดียวก็ เอฟ ซี ก็ยัง เอ่อให้การสนับสนุนในการรับชมนะ ตอนแรกผมเคยคิดนะครับ คือเมื่ออดีตนะครับ ผมเคยนั่งอัดคลิปแบบนี้แหละ ถ้าท่านลองเข้าย้อนไปดูได้เนาะ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ผมก็จะนั่งกินข้าวนะครับ แล้วก็พูดไปด้วยคุยไปด้วยอพอดีมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า คุยอย่างเดียวดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยมันมัน คือเข้าใจนะครับผมเข้าใจบางคนก็เอ่อ ก็คือรับไม่ได้เนาะก็เหมือนผมผมเคยดูเพื่อนผมคนนึงเนาะเวลาเขาไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่เนาะเขาจะกินไปด้วยพูดไปด้วยกินไปด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าเออใช่นะครับ มันย้อนกลับมาหาเราเองว่า คนที่ดูอยู่ทางบ้านหรือแม้กระทั่งเราเงี้ยเขาก็ เออมันก็รับไม่ได้นะครับ ตามที่ เห็น นะครับอืม แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับ ให้กับช่อง ให้กับคลิปต่างๆนะครับ มีคอมเมนต์นึงบอกว่า เอ่ออยากให้ผม นะครับไป ไปดูน้องต้นข้าวสุปรียาไปชมน้องไปดู เอ่อคอนเสิร์ตหรือดูน้องร้องเพลงตามเวทีสักครั้งหนึ่งนะครับ สัก หนึ่งครั้งครั้งหนึ่งนะครับ มี เอฟ ซี เอ่อที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะก็ ดีครับผมดีเลยนะครับ ทุกคนเชื่อไหมว่าผม ผมเคยไม่ไม่ใช่เคยคิดนะคือจะต้องไปนะครับ สักครั้งหนึ่งแต่ว่าพันเนี้ย ผมต้องหาโอกาสและจังหวะที่ดีนะทุกคนคือผมไม่สามารถเดินทาง ไปแบบได้แบบช่องช่องคนอื่นเนาะช่องที่เขาไปกันนะครับ เอ่อหลายๆช่องนะก็ เอ่อ เอฟ ซี ก็น่าจะรู้ว่าช่องไหนที่เขาถ่ายหน้าเวทีบ้างอะไรบ้างนะแต่ของผมไม่ได้มีโอกาสไปแบบนั้นนะครับคือเอ่อ ผมมีงานประจำทำนะแล้วก็ และอีกอย่างช่องทางของ YouTube ของผมก็ไม่ไม่ได้มีรายได้แบบ เอ่อเป็นกอบเป็นกำหรือมหาศาลอะไรเงี้ยพอที่จะเอ่อใช้ช่องทางในการเอ่ออัดคลิปหรือทำ YouTube เป็นแบบ อาอาชีพหลักอะไรเงี้ยนะครับผมใช้ YouTube เป็น อาชีพเสริมอีกช่องทางหนึ่งนะครับแต่ว่า คือผม ถามว่าผมอยากไปดูไหม อ่า อยากนะครับแล้วก็เดี๋ยว วัน ไหนวันหนึ่งเนี่ยนะครับ อืม ที่คือ ไม่ได้ไกลบ้านมากนะครับ นะครับไม่ได้ไกลบ้านมากนะบางคนเอ่อเข้าใจว่าเออบอยซัง เอ่อทำคลิปเกี่ยวกับน้องต้นข้าวนะครับ อืมสนับสนุนน้องต้นข้าวเนาะเป็นนักร้องที่มีความสามารถ เอ่อเป็นนักร้องอัจฉริยะนะครับ อืม เป็นธิดาลูกทุ่งนะครับตามที่ บรรดา เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวเองนะครับให้การสนับสนุนน้องต้นข้าวแล้วก็สนับสนุนช่องผมแล้วก็ช่องอื่นๆนะครับแต่ เชื่อนะครับ ว่า สักวันหนึ่งนะ ผม จะต้องไปดูเนาะแล้วก็ไปถ่ายนะครับ หน้าเวทีอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน ผม ผมเห็นแล้วแหละภาพเนี่ยด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ย ผมตกใจนะทุกคน <coughs> เนี่ยตรงเนี้ย เอ่อ ผมนึกว่าเป็นเงาคนแต่จริงไม่ใช่นี่มันเป็นคือเป็นร้านอาหารนะครับอืมคือเรานั่งอยู่ตรงหน้าร้านนะแต่เขาปิดไปแล้วแหละ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็คือผม ก็อยากจะไปนะฮะสักครั้งหนึ่งแต่ผมวางแผนไว้แหละ อ่า นะครับที่ใกล้บ้านผมที่สุดนะน่าจะเป็นอ่าที่ได้ยินอ่าได้ยินน้าจิตนะนะน้าจิตเนี่ยเป็นเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวด้วยเลยด้วยก็เขาก็จะติดตามดูไลฟ์สดนู่นนี่นะเดี๋ยวจะมีแถววัดอะไรนะวัด วัดท่ากระบือหรืออะไรสักอย่างนะกระกระกระทุ่มแบนเนาะอืมเดี๋ยวผมจะต้องเอ่อโอ้โหแต่มัน วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนะครับเอ่อ เอฟ ซี ท่านใดรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับโซนที่ไม่ได้ไกลจากบ้านผมมากนะพอที่จะไปได้นะครับผมก็คือภารกิจผมก็มีหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะก็ บางคนก็เข้าใจบางคนก็เห็นใจนะผม ไหนจะต้องตื่นเช้าไป นู่นนี่นั่นส่งลูก ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับตอนบ่ายก็รับลูกแล้วก็ทำงานนะครับ อืมทำงานแล้วก็ เอ่ออาชีพตลก นะครับตอนนี้มันก็ มันก็ยังเงียบเหงาอยู่นะทุกคนเพราะว่าเป็นช่วงเข้าพรรษานะครับงานตลกผมก็ ค่อนข้างซบเซาเนาะอย่างว่าแหละผมก็จริงๆผมก็ยึดอาชีพตลกมาตั้ง <coughs> หลายสิบปีแล้วนะก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ว่า ผมก็ยังรับงานอยู่ก็ยังทำอยู่เนาะแต่ว่าก็มี เอฟ ซี ที่คอมเมนต์บอกว่าอยากให้บอยซังขึ้นบนเวทีประกบน้องต้นข้าว นะครับ <laughs> อยากให้ขึ้นไปประกบหรือว่าไปพูดคุยหรือโอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้าใจนะฮะแล้วก็อยากอยากใช้ เอฟ ซี ใช้คำว่าอยากนะ อืมอยากให้ อะไรเงี้ยแต่ว่าความจริงอ่ะมัน เอ่อต้องขออภัยนะคือมันเป็นไป ผมว่าเป็นไปได้ยากเนาะเพราะว่าหนึ่งเรา เราไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ จะขึ้นไปโดยพละการ ไม่ได้นะครับเออไม่เหมือนอย่างที่ พี่ศักดิ์ นะครับ พี่ศักดิ์อดีตพิธีกรพุ่มพวงที่ผมไปสัมภาษณ์มาหลายๆครั้ง พี่ศักดิ์ก็ เอ่อแกก็มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คุณสมบัติเกี่ยวกับเป็นพิธีกรแล้วอีกอย่างงานที่ เอ่องานที่ฉะฉะเชิงเทราเนาะ อืมบางน้ำเปรี้ยวอะไรสักอย่างเนี้ย <coughs> นะครับพี่ศักดิ์ขึ้นไปพิธีกรนั่นคือเจ้าภาพ <coughs> เขาว่าจ้างพี่ศักดิ์ไปเป็นพิธีกรแล้วก็ว่าจ้างให้น้องต้นข้าวไปร้องเพลงในงานนะครับพอดีมันประจวบเหมาะนะ เจ้าภาพ นึกถึง พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์พอดีน้องต้นข้าวก็ ร้องเพลงพี่พึ่งเยอะ ก็เลยนึกถึงพี่ศักดิ์ก็เลยให้พี่ศักดิ์ไปเป็นพิธีกรนะครับแต่ผมเห็นอยู่คอมเมนต์หนึ่งแต่ไม่ได้ใน YouTube นะทุกคนในเพจนะ ผมเห็นแล้วแหละแต่ผมไม่อยากจะพูด นะครับ ก่อนหน้านี้นะไม่อยากจะพูดแต่ตอนนี้ผมจะพูดเลยว่าไม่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 เหมาะไม่ควรแล้วก็เขียนภาษาไทยไม่ถูกต้องด้วยนะครับเป็นเพจของใครนะผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ เอาคลิป ที่เพจเอาคลิปผมกับพี่ศักดิ์ไปลงนะครับอืม ดูมันมีลมนะบรรยากาศดีนะฮะ นะครับก็คือเอาคลิป ผมกับพี่ศักดิ์ไปลงแล้วเอาคลิปพี่ศักดิ์ขึ้นไปบนเวทีกับน้องต้นข้าวไปไปลงนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวได้เห็นได้สัมผัสนู่นนี้นั่นบรรยากาศนะครับมันมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะมี อ่าน่าจะแก่แล้วแหละหรืออะไรไม่รู้นะครับคอมเมนต์ไม่ดีนะฮะคอมเมนต์บอกว่า เออไอ้นี่ไอ้คนเนี้ยมันจะขึ้นไป ไปทำไมขึ้นไป เอ่อพูดคุยบนเวทีทำไมอะไรเงี้ย เออ นะครับซึ่ง คือเขาคงเขาคงไม่รู้ข้อมูลมาก่อนนะว่าเออพี่ศักดิ์เขาเป็นพิธีกร บนเวทีอยู่แล้วนะครับ เออเขาก็มีหน้าที่เป็นพิธีกรเรียกน้องต้นข้าวแล้วก็เอ่อไปนั่งพูดคุยเอ้ยไปยืนพูดคุยบนเวทีก็ต้องมีนะครับเป็นธรรมดานะ <coughs> แต่มันมี คนไม่เข้าใจไงทุกคน อืมผมก็เลยผมก็เลยจะบอกว่า <coughs> ผมอะนะครับถ้าถามว่ามีโอกาส นะครับ ไปดูน้องนะครับไปดูน้องต้นข้าวร้องจริงๆจังๆคือ เอฟ ซี อ่าด้วยความหวังดีของ เอฟ ซี อยากให้บอยซังไป เอ่อไปรับบรรยากาศ รับความรู้สึก บนเวทีนะครับ รับความรู้สึกจริงๆจังๆกับการร้องเพลงเพราะว่าผมเห็นแต่ในคลิปผมเห็นแต่ในการไลฟ์สด อะไรประมาณนี้มันอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ได้อรรถรสแบบ ได้รับความรู้สึกจริงจังเหมือน เอฟ ซี หลายๆท่านที่ไปยืนอยู่หน้าเวทีไปนั่งชมนะครับบางคนโอ้โหแบบเข้าใจนะขนลุกเลยนู่นนี่นั่นเวลาน้องร้องเพลงอันนี้เรื่องจริงนะพอดีก็นั่นแหละ เอฟ ซี อยากอยากให้ผมไปไปถ่ายทำหรือไปแต่ ก็ผมจะพยายามเช็คดูว่ามีวันไหนเนาะที่ใกล้เคียงหรือไม่ได้ไกลมากนะครับก็จะลอง อ่า ตามจัดตามคำขอของ เอฟ ซี นะแล้วก็ที่มี เอฟ ซี ที่ผมบอกว่าจะอยากให้ผมขึ้นไปบนเวทีนะฮะซึ่ง ผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับต้องขออภัยนะผมอันนี้ผมคิดเองก่อนนะ นะครับผมคิดเองก่อนว่าผมไม่น่าจะ ไม่น่าจะขึ้นไปบนเวทีได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรนะครับต่อให้ผมเป็นศิลปินตลกอะไรก็ช่างเถอะนะครับ นอกจาก เวทีนั้น คอนเสิร์ตนั้นเวทีนั้น เอ่อมีผมเป็นพิธีกรอยู่อยู่แล้วแล้วเจอน้องต้นข้าว อย่างเงี้ยได้นะครับ เมื่อเมื่ออดีตผมก็เคย เยอะนะเมื่ออดีตผมเคยเป็นพิธีกร เวทีประกวดร้องเพลงนะครับแล้วเวทีประกวดร้องเพลงสมัยก่อนมันจะมีนักร้องรับเชิญมาเพื่อดึงดูด นะครับ ให้คนเข้ามาดูแล้วก็ เอฟ ซี หรือแฟนคลับของนักร้องคนนั้นมาชมมาดูนะครับ ผมก็เคยขึ้นประกบกับหลายๆคนเนาะไม่ว่าจะเป็น พี่สุ <coughs> พี่สุนารีราชสีมาผมก็เคยขึ้นประกบนะครับ พี่เฉลิมพลมาลาคำ พี่เอ๋พจนา เอ่อหลายท่านนะครับ หน้าเวทีนะครับผมก็ แต่ที่ ที่ผมขึ้นประกบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือพี่นางสิริพรอำไพพงษ์เนาะซึ่งผมก็ได้อยู่พี่นางหลายปีเนาะอันนั้นก็มันเป็นอีกระบบหนึ่งไงมันคนละแบบนะแต่ถามว่าจะให้อยู่ๆจะให้ผม เอ่อไป อ่าไปดูน้องต้นข้าวที่คอนเสิร์ตนั้นคอนเสิร์ตนี้เวทีนั้นเวทีนี้แล้วก็จะให้ขึ้นไปเลยเงี้ย <coughs> ผมกากบาทไว้ก่อนความคิดผมเองนะอันนี้กากบาทไว้ก่อนนะครับไม่น่าได้นะฮะเอ่อแต่ถามว่าความรู้สึก ผมไม่อยากขึ้นไหมมันก็อยากขึ้นนะอยากขึ้นแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนเขาไม่ให้ขึ้นหรอกใครจะไปให้ผมขึ้นล่ะใช่ไหมนะฮะ เอฟ ซี ก็อยากให้ผมอยู่บนเวทีแบบ อ่า คืออ่ะเข้าใจแต่สักวันหนึ่งเนาะอาจจะเป็นไปได้นะสักวันหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ทำช่อง เกี่ยวกับการเชียร์น้องต้นข้าวนะครับเป็นหลักนะครับตอนหลังๆมาเนาะ อันนี้คือการทำคลิปแบบเชียร์นะทุกคน <coughs> ขออภัยครับ ไม่ดราม่านะครับไม่มีดราม่าแต่ถ้าจะจะมีดราม่าก็คือคนที่ เข้ามาแบบที่ไม่ใช่เป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวแล้วก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ผมพอดีเข้ามาเห็นคลิปอาจจะเป็น เอฟ ซี ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับอาจจะเข้ามาเห็นคลิปอาจจะเข้ามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ระยะหลังๆนี้ก็รู้สึกจะไม่ค่อยมีแล้วน้อยลงแล้วก็จะมี เอฟ ซี ที่เป็นขาประจำนะครับทุกๆท่านนะ ถือว่า เรามาเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะครับในการรับชมคลิปรับฟังคลิปต่างๆนะครับกับการที่ผมได้นั่งได้พูดได้คุยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ตรงนอกสถานที่แบบนี้หรืออยู่ที่บ้านนะครับนั่งอัดคลิปนะนั่ง คุยกันแบบสบายๆนะอันนี้ผมใช้โทรศัพท์เนาะทุกคนผมก็มีขาตั้งกล้องติดตัวมาด้วยนะครับมันอาจจะโยกเยกหน่อยเพราะว่ามีลมพัดไงครับแต่ถ้าอยู่ที่บ้านผมใช้กล้องโปรโปนะอ่าก็คุณภาพก็ จะก็เหมือนกันแหละแต่ว่าพอนี้คือขาตั้งตัวนั้นมัน มาตรฐานกว่าไงนะครับเอ่อ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ขอบคุณนะครับที่ เอฟ ซี ที่หวังดีนะฮะให้ความหวังดีกับบอยซังเนาะ สักวันหนึ่งก็จะมีโอกาสเนาะน่าถ้าถ้ามีโอกาสนะครับแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกนะฮะอยากให้ผมไปเห็นไปดูไปสัมผัสจริงจังนะฮะไปถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยนะครับอืมแต่ อันนั้นก็เป็นแนวทางอีกแนวทางนึงเนาะแต่ว่าผมจะเข้าถึงน้องต้นข้าวหรือไม่นั้นก็ โอ้ ก็ต้องอยู่ที่ ผมไปถึงถึงที่งานก่อนหรือว่าได้ไปสัมผัสก่อนหรือว่าไปเห็น ยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะผมอาจจะเข้าไปติดต่อพูดคุยก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าแต่ ถ้าไม่มีการปิดกั้นกันนะอาจจะไม่มีหรอกเพราะว่า เป็นอาชีพยูทูบเบอร์ก็ ผมถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับยูทูบเบอร์ถึงแม้จะเป็นรายได้ เอ่อเสริมนะครับไม่ได้มากมายเนาะก็พอได้ค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยได้ มีเงินเดือนออกทีเป็นแบบหลัก เอ่อ ห้าหลักหกหลักอะไรไม่ใช่นะครับเพราะว่าโอ้โหอย่างนั้นคนต้องดูเป็นคลิปนึงต้องดูเป็น เป็นหลายแสนวิวอะต่อคลิปอะทุกคนนะให้ทุกๆคลิปด้วยนะครับ ต้องมีห้าแสนวิวขึ้นไปนะถึงจะพอได้ตังค์อันนี้มันไม่ถึงหรอกทุกคนก็ตามตามจำกัดนั่นแหละ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามผม ก็ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ให้เกียรติให้กำลังใจกันนะครับโดยการ รับชมนะวันนี้ก็ใส่เสื้อเนี่ยพ่อแก่นะเป็นครู เอ่อบางท่านคิดว่าเอ๊ะ ความหมายเนาะของพ่อแก่คืออะไรเงี้ยเนาะก็นี่ก็เป็นเสื้อสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะแล้วก็จะมีรูปพ่อแก่ซึ่งวงการพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลกเป็นนักร้องนะครับเอ่อเป็นศิลปะการแสดงต่างๆก็จะนับถือครูบาอาจารย์โดย ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ เวลาทำการแสดงนึกถึงครูบาอาจารย์นะครับอืม ก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็จะได้มี เขาเรียกอะไรนะ ความสามารถของเราที่ ได้แสดงออกมาได้เต็มเปี่ยมอะไรเงี้ยนะนะครับผม อ่ะก็เป็นอันว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ยังไงผมก็จะ พยายามผมพยายามตอนนี้ผมยังคิดอยู่ว่า ท่านใดที่มี เอ่อมีโปรแกรมหรือหรือคิดว่าน้องไปที่ไหนไม่ไกลมากลองลองคอมเมนต์อยู่ใต้ใต้คลิปผมหน่อยท่านที่รู้รู้ข้อมูลนะครับแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คอีกทีนะครับคือบ้านผมอะ บ้านผมอะอยู่เอ่ออยู่โซนเขาเรียกว่าอะไรอะ นครปฐมเอ้ยไม่ใช่นครปฐมนี่มันคือมัน บ้านผมมันอยู่เป็นเขตชายแดนนะทุกคนอยู่สมุทรสาครติดนครปฐม อ่า เอาเอาเอาง่ายๆก่อนติดกรุงเทพ <laughs> นึกไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกประมาณว่าถ้าไม่ไกลมากนะครับให้นึกถึง พุทธมณฑลนะสวนพุทธมณฑล นะครับ ที่ขึ้นอยู่กับ แถวแถว มหิดลนะมหาลัยมหิดลศาลายาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยโซนเนี้ยเพราะว่าผมแต่ผมอยู่มาทาง ค่อนค่อนมาทางพุทธมณฑลสายสี่นะครับหนองแขม เอ่ออะไรอ้อมน้อย อ้อมใหญ่อะไรโซนประมาณนี้ครับบริเวณนี้แหละอ่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดมีข้อมูลน้องต้นข้าวไปร้องเพลงที่ไหน อ่าหรือไม่ไกลมากหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือแบบบริเวณจังหวัดสมุทรสาครเงี้ยครับอ่าจังหวัดนครปฐม อ่านะครับ นนทบุรี ครับ ประมาณเนี้ยก็พอพอถูไถแล้วหาเวลาหาช่วงจังหวะนะครับ ไปให้ได้เลยนะครับ อืมก็พยผมจะเรียกว่าผมก็ต้องพยายามนะ ใช้ความพยายามของผมหน่อยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เดินทางไป เอาละชมตัวจริงอะไรเงี้ยอืมยังไงก็ถ้าไปแล้วถ้า เอฟ ซี นะครับที่ติดตามน้องต้นข้าวนะครับเป็นแฟนคลับ จริงจังนะครับถ้าอยู่หน้าเวทีหรืออะไรเงี้ยถ้าเห็นผมก็ ยังไงก็ช่วย มาทักทายหรือมา พูดคุยกันได้นะครับก็อย่าให้ แบบไปแบบว่าเวเอเวเวิงว้างอะไรเงี้ยเหงาเงาคนเดียวอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เราผมก็จะงงๆนะครับปกติผมก็ไม่เคยไปในอารมณ์แบบนี้เนาะซึ่งผมเวลาไปเวลาไปเวทีคอนเสิร์ตหรือว่าไปงานเวทีดนตรีอ่ะ อ่าโดยหลักผมน่ะจะต้องได้ขึ้นเวทีนะครับตามที่งานผมไปนะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับงานที่ที่จะไปแบบว่าเออไปถ่ายน้องต้นข้าวคนละคนละแบบถ้าไปงานดีแบบหนึ่งที่ผมไปเล่นตลกอะไรแสดงตลกอะไรเงี้ยมันคนละแบบนะครับเอ่ออย่างนั้นผมได้ขึ้นเวทีแน่ๆนะแต่ถ้าจะไปถ่ายคลิปหรือว่าไปดูบรรยากาศไปชมคอนเสิร์ตน้องอะไรเงี้ยเก็บภาพมาให้กับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆหรืออยู่ต่างประเทศได้รับชมเนี่ยอันนี้ผมก็จะจะทำให้ได้นะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุก ทุกทุกท่านที่กดเข้ามาติดตามหรือว่า Subscribe นะครับภาษาอังกฤษเรียก Subscribe เนาะนะครับกดถูกใจคอมเมนต์พูดคุยนะฮะ คอมเมนต์ผมก็จะพยายามตอบทุกคนนะฮะแต่ผมก็กดหัวใจให้ทุกคนนะฮะกด ไลค์กดหัวใจให้ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับเป็นเอ่อเป็นเพื่อนเอ่อเป็นเพื่อนคุยกันนะครับในการรับชมรับฟังแล้วก็มีคำแนะนำอะไรต่างๆนะฮะ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นะครับก็เดินทางมาไหนมาไหนปลอดแคล้วคลาดปลอดภัยนะสำหรับท่านที่ขับรถอยู่ฟังผมไปด้วยขับรถไปด้วยอะไรเงี้ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขในการรับฟังคลิปบอยซังชวนยิ้มนะครับกับการนั่งพูดนั่งคุยคนเดียวนะครับไม่น่าเชื่อว่า เอฟ ซี จะติดตามเยอะขนาดนี้ไม่น่าเชื่อว่า เอฟ ซี จะรับชมเยอะขนาดนี้เนาะแต่ถ้าผมคุยเรื่องอื่นบ้างก็ ขอความกรุณา เอฟ ซี เข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยด้วยก็ได้นะครับผมก็ไม่ฟังก็กดทิ้งไว้ก็ได้นะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมรายได้ที่จะเข้ามาเพิ่มเติมคือโฆษณาทางช่องเนาะเปิดทิ้งไว้สักหน่อยนึงหรือว่าเปิดให้มันตัดไปเองเลยก็ได้นะครับผม โอเคครับผมคำพูดวาจาใดที่กล่าวไปถูกใจไม่ถูกใจกราบขออภัยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม